ปรบมือกับท่านด้วย ท่านที่สี่ครับนายกิติภูมิแสงเดือนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่ขอเสียงปรบมือกับท่านครับ สำหรับท่านที่ห้าครับนายพงศธรศรีเดือนนายกองค์การบริหารส่วนตำบล บางรักน้อยเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยครับผม นี่คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ นะครับ ให้ความรักความดูแลเช่นเดียวกับแม่ๆทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ครับ และพร้อมกันนี้นะครับ ขอ เรียนเชิญท่านพันตำรวจเอกธงชัยเย็นประเสริฐนะครับ ได้กล่าว พูดถึงน้องไรอันสักนิดหนึ่งครับแล้วก็ถือว่าเป็นการอวยพรวันปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยครับเรียนเชิญครับ
ครับขอกราบสวัสดีหม่อมหลวงยุพดีสิริวัลนะครับ ท่านสจชัยวัฒน์แย้มนาคนะครับท่านนายกกบบางรักใหญ่นายกโจบางรักน้อยบรรดามิตรรักแฟนเพลงที่หลงไหลใน เพลงลูกทุ่งและศิลปินลูกทุ่งคือหลานไลอันกาจบัณฑิตจำปาสิน แชมป์สองร้อยสมัยแห่งรายการไมค์ทองคำปลดหนี้
อ่า เล่นมุกครับเล่นมุก
นักร้อง ไมค์ปลดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ
อ่า
นักร้องยอดกตัญญูเจ้าของฉายา ลูกชายแห่งชาติ นะครับจากการที่ผมได้พบเห็นในวันนี้ผมเชื่อว่าเพลงลูกทุ่งจะอยู่คู่กับประเทศชาติของเรา จากรุ่นสู่รุ่นไปยังลูกหลานตลอดไปโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักร้องไลอันกาจบัณฑิตจำปาสินจะเป็นดาวดวงใหม่ของวงการลูกทุ่ง และจะเป็นดาวค้างฟ้า ตลอดไป ในช่วง เวลาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลายครอบครัว อาจจะประสบ ปัญหาในการดำเนินชีวิตบ้าง มีโรคภัยไข้เจ็บบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ผมขอกราบราธนาหลวงปู่สายแห่งวัดบางรักใหญ่พระสยามเทวาธิราชจงปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหลายให้หยุดอยู่เฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอกราบราธนาหลวงปู่สายพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของประเทศไทยเรา จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านมีพลามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์และประสบความสำเร็จในกิจการต่างๆหน้าที่การงาน